ก็ เรื่องของเอ่อ เรื่องทางทางเพศนะครับผมก็เป็นเรื่องที่ผมว่า ในยุคปัจจุบันมันก็ ใครจะหาข้อมูลอะไรเนี่ยมันก็ง่ายนะครับผมเด็กๆเนี่ยต่อให้เขามีเรื่องอะไรที่เขาอยากรู้แต่เขาไม่กล้าคุยกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็เขาก็สามารถไปหาในอินเทอร์เน็ตได้นะครับ คือสิ่งที่ผมจะบอกก็คือ เราเลือกที่จะให้เขาไปค้นหาด้วยตัวเองนะครับผมซึ่งมันอาจจะในอินเทอร์เน็ตมันมีทั้งสิ่งที่ถูกบ้างผิดบ้างอะไรเงี้ยครับผมก็ถ้ามันเป็นเรื่องผมว่าเรื่องเพศก็เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าเด็กทุกคนต้องต้องเจออยู่แล้วอะไรเงี้ยนะครับผมอย่างน้อยให้เขาได้รู้จากคนที่เขาไว้ใจได้นะครับอย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองเนี่ยนะครับผมมันก็ย่อม ดีกว่าอยู่แล้วล่ะดีกว่าให้เขาไปค้นหาข้อมูลที่ไม่รู้ว่าจะถูกหรือเปล่านะครับ ก็อยากฝากตรงนี้นะครับให้กับ ผู้ใหญ่หลายๆคนนะครับให้เปิดใจคุยกับลูกตรงๆถ้าเกิดว่า เรามันเป็นเรื่องที่เด็กบางทีก็เขินอะไรเงี้ยครับอาจจะต้องให้ผู้ใหญ่เป็นคนพูดก่อนเป็นคนเปิดประเด็นอะไรเงี้ยครับก็อยากจะฝากนะครับก็เป็นเรื่องสำคัญเรื่องนึงครับครับ